คือจะบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีสปอยมาใหม่ครับเป็นรูปภาพรูปภาพหนึ่งนะครับจากทางแอดมินละกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้นเนี่ยพี่ขอเกริ่นอะไรสักนิดหนึ่งนะครับคือช่วงนี้เนี่ยนะครับเป็นเทศกาลวันสงกรานต์ครับผมนะก็รู้สึกว่ามีการเปียกชุ่มฉ่ำแน่นอนล่ะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่าอากาศร้อนด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องของการขับขี่นะครับใครที่นะครับที่ชอบไปเที่ยวนะครับผมนะไปกับครอบครัวหรืออะไรเงี้ยก็ให้ขอให้ปลอดภัยนะครับผมนะขับขี่ปลอดภัยไร้สิ้นมลพิษหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันแบบเป็นน้ำมีฟองอ่ะเออนั่นแหละนะครับผมนะแอลกอฮอล์เนาะก็ค่อยลดลดละละเลิกไปก็ดีนะครับผมนะฮะเอาล่ะนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่กับช่วงสปอยไม่พักไม่ผ่อนนั่นเองนะครับผมนะฮะคือสปอยอะไรกันนักกันหนาก็ไม่ทราบนะฮะเอะอะนึกอะไรไม่ออกบอกสปอยไว้ก่อน หวัดดีพ่อหนุ่ม ห้าวเหลือเกินนะครับเอาไว้ก่อนเดี๋ยวกูขอสปอยก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะคือจะบอกว่าในตอนนี้เนี่ยมีสปอยมาใหม่ครับผมเป็นผล Gravity นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าเห็นเนี่ยน่าจะต้องว้าวแน่นอนเลยนะครับรวมถึงตัวพี่เองเนี่ยพี่ไปเห็นมาแล้วตกใจมากเลยนะครับผมนะแต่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 รู้สึกว่าช่วงนี้คือผู้เล่นหายไปแบบอืเยอะเลยนะครับลองดูภาพรูปนี้ครับผมนะอ่าพี่เตรียมมาแล้วนะครับก็เป็นรูปภาพที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยดูแล้วแบบระหดระเหี่ยใจนะครับผมนะผลปรากฏว่าผู้เล่นเราก็ห่างหายไปเยอะนะครับจากเมื่อก่อนเป็น map ที่เรียกว่าเอ่อระดับต้นๆเนาะเออระดับต้นๆของ Roblox เลยก็ว่าได้นะครับผมนะที่มีผู้เล่นยอดผู้ติดตามอะไรเนี้ยคือโคตรเยอะเลยแต่ปัจจุบันคือแบบเออเรากลายแบบเราตกระดับมาเฉยเลยอะไรประมาณนี้เนาะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมนะหวังว่าอัปเดตนี้จะดึงผู้เล่นกลับมาและอยู่กับเราให้นานที่สุดนะครับโอเคพูดเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังสปอยกันเลยดีกว่านะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย Bajodshop มีกิจกรรมมาใหม่นะครับเป็นกิจกรรมวันสงกรานต์นะครับผมนะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ครับใครสนใจร่วมกิจกรรมนี้ดูรายละเอียดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับตัดภาพมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าผล Gravity ตอนนี้เนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากครับอย่างไอคนนี้เนี่ยคือเก็บไปเลย สิบเอ็ด ผลนะฮะโอ้โหแดงเถือกเลยทีเดียวนะฮะทีนี้เนี่ยเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับก็จะเป็นรูปภาพโง่ๆรูปหนึ่งนะครับก็เหมือนจะเป็นประมาณว่ามีรูปโลกนะฮะอ่านี่คือโลกนะครับอันนี้น่าจะเป็นสิ่งปฏิกูลนะครับผมไม่ใช่อุจจาระนะคือมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าอุกกาบาตนะฮะอ่าเข้าไปดูในแบบโอ้โหฉบับคือลือคือลือนะฮะก็ผลปรากฏว่าเฮ้ยมันมันน่าจัวอยู่นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นโลกแหละนะครับก็มีการพุ่งชนนะครับอันนี้น่าจะเป็นเกาะต่างๆเนาะอ่าเกาะนู้นเกาะนี้เกาะนั้นนะครับผมนะโอ้โห มึงจะให้มันแบบชัดๆหน่อยก็ไม่ได้นะฮะเออเบลอมาทีเดียวเชียวนะครับแต่ที่ชัดที่สุดก็คือลูกนี้นะครับโอ้ทำมาซะฉวยเลยนะฮะว้าวนะครับผมนะทีนี้เรามาดูเรื่องของคอมเมนต์กันบ้างนะครับผมพี่จะไม่ขอวิจารณ์เยอะละกันพี่จะอ่านคอมเมนต์ซะส่วนใหญ่นะฮะขออนุญาตทำการแปลแปลก่อนนะฮะอ่าแปลไทยสิเออนี่เขาบอกว่า แปลช้านิดหนึ่งเน็ต delay นะครับเขาบอกว่าวิธีใหม่นะครับในการ awake หรือไม่นะฮะเออไม่รู้เหมือนกันนะเหมือนจะเป็นฉาก cutscene ของ Gravity หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าบ้าไปแล้วนะครับนี่คือผลไม้ Falcon หรือเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูยังไง Falcon วะเออนะฮะน้องเก้าครับผมนะเขาบอกว่าสิ่งที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยน่าจะเป็นโลกกันเหรออะไรประมาณนี้นะโอ้ไม่นะโอ้โหอุกกาบาตจะพุ่งชนโลกว่างั้นนะครับผู้ชมอย่างน้องคนนี้นะครับผมเขาบอกว่านี่คือวิธีที่ T-Rex นะครับจะสูญพันธุ์แน่นอนนะครับเพราะว่าอุกกาบาตตกใส่โลกนะฮะเออเอาล่ะนะครับผมนะสูญพันธุ์แน่บึงอ่ะดูดูดูมีมนิดนึงนะครับผมนะฮะอ่านี่คือจะเป็นแบบอุกกาบาตล่วงใส่โลกแบนนะฮะไดโนเสาร์แหงนหน้ามองปุ๊บเฮ้ยอะไรแวบๆโอ้โหโลกเอียงนะฮะแล้วก็ไดโนเสาร์ก็ตุเย่นะฮะอะไรประมาณนี้เนาะโอเคก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับผมนะอยู่ที่ว่าจะอัปเดตมาเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับโอเคนะผมนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆละกันนะครับผมนะก็พอหอมปากหอมคอนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆข้อมูลแบบดีๆแบบนี้นะฮะก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะก็ขอให้สนุกนะครับผมนะกับวันสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้นะครับโอเคนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับไม่ใช่สัปดาห์ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมนะบ๊ายบาย
So you're still thinking.